สวัสดีครับ อันนี้ผมสั่งของจาก TikTok มานะครับ เป็นครีมทาหน้ากับสบู่ล้างหน้านะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างแล้วก็จะทาครีมให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ อ่าครับ พอล้างหน้าเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหน้ากล่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะแถมสบู่มาหนึ่งก้อนครับผม นี่คือกระปุกครีมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลยครับ ผมจะทาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิด นี่ครับ แล้วก็จะมีอีกกระปุกหนึ่งครับ เป็นกระปุกนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ ผมจะเอาประมาณประมาณประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาอีกนิดหน่อยก็ได้ครับ เอาอีกนิดนึงครับ นี่ครับ อันนี้กระปุกสีขาว นี่กระปุก สีดำ ส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจะแถมสบู่มาหนึ่งก้อน ซึ่งผมล้างหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาผมจะเป็นยังไงครับ ครับผมก็ ดูดีนะครับ หล่อเลยครับ ก็มารีวิวแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ